คำบางคำที่เติมไปเนี่ย ในแต่ละสำนวนเนี่ยมีนัยสำคัญหรือเปล่า อันเนี้ย คำบางคำเนี่ยไม่ค่อยมีนัยสำคัญ แต่คำบางคำที่เติมไปใส่ไปเฉยๆมีนัยสำคัญ
ที่กลัวก็คือมันมีกลัวมันมีนัยสำคัญครับ
ใช่ เช่นคำว่าอนาคามีคำว่าฌาน คำว่าพรหม อย่างเงี้ย คำว่าทวีป เป็นคำที่ศาสดามีนิยามศัพท์ของพระองค์อยู่แล้ว ดังนั้นคำพวกนี้เรียกว่าเป็นคำที่มีนัยสำคัญ เอามาใส่เล่นๆไม่ได้ อย่างอนาคามีเราก็ไปใส่กันเองโดยที่บาลีไม่มี ในหลายพระสูตร เราก็จะต้องไปดูบาลีเป็นหลักเหมือนกับเขาบอกว่า ในบาลีบอกว่าสังโยชน์ห้าสิ้น ไม่ได้บอกเลยว่าอนาคามีภาษาไทยไปใส่อนาคามีหมดเลย เพราะสาวกภาษิตพูดกันต่อๆมาว่าอนาคามีเนี่ยต้องสิ้นสังโยชน์ห้า
อ้าวแล้วเราเข้าใจถูกหรือเปล่าครับ ถูกไหมครับ
ว่าอย่าง
ว่าสัญญาห้าเบื้องต่ำสิ้นไปก็คือ อนาคามี
ไม่ทั้งหมดอนาคามีไม่ใช่ว่าสังโยชน์ห้าจะต้องสิ้นทั้งหมด ไม่สิ้นก็มี นะที่ไม่สิ้นก็มีที่สิ้นก็มีอย่างเนี้ย ใช่ ดังนั้น พอมาเจอพระสูตรหลังๆเนี่ย พอเราดึงคำว่าอนาคามีออกให้ตรงตามบาลีเราก็เริ่มเห็นรายละเอียดมากขึ้นไง ว่าอนาคามีไม่จำเป็นจะต้องสิ้นสังโยชน์ห้าเท่านั้นแต่สิ้นสังโยชน์ห้าก็มี ในส่วนชั้นอกนิฏฐาแต่ต่ำกว่านั้นเนี่ย ไม่ได้ยืนยัน
ผมเคยได้ยินเหมือนอาจารย์หรือเปล่าครับที่พูดว่า อนาคามีก็คือผู้ที่ไม่เวียนกลับจากภพนั้นเป็นธรรมดา
ใช่ใช่
เพราะนั้นมันก็จะมีพวกเอกพีชีก็ไม่เวียนกลับจากภพนั้นถ้าเขาไปเกิด หรือพวกสกทาคามี
แต่ชั้นไม่เท่ากันไง
เอ้ย ครับ
ชั้นไม่เท่ากัน ไปดูตรงนี้ไปดูผังภพภูมิ ชั้นของเทวดาเนี่ย เทวดาสามกลุ่มนะกามภพรูปภพอรูปภพ นะ สกทาคามี ก่อนบอกเนี่ยจะบอกสังโยชน์สามสังโยชน์สามสิ้น นะ นั้นสังโยชน์สามสิ้นกามราคะยังอยู่ ขยับขึ้นมาพรหมโลกได้ไหม ไม่น่าได้ถูกต้องไหมแล้วตัวอย่างผู้เจ้าก็ยกให้ว่าเป็นตุสิตังกายังได้กายชั้นดุสิตด้วย ใช่ไหม ก็ต้องอยู่ในกามภพ
ครับ
ก็คือเป็นเทวดาชั้นกามภพ นะ สกิสกิงก็ในพจนานุกรม ในสมัยร.5ก็แปลสมบูรณ์อยู่แล้วว่าคราวเดียว เทวะก็คือ ในพระสูตรหลายๆพระสูตรก็เทวดาเยอะแยะไปหมดใช่ไหม บวกกับตัวอย่างที่พระเจ้ายกให้ก็ตรงๆในมิคสาลาปุราณะกอิสิทัตตะ ได้กลายเป็นสกทาคามีบุคคลได้กายชั้นดุสิตอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม มันก็คราวเดียวเหมือนกันแต่คราวเดียวคนละแบบไง ยังอยู่ในกามภพ จากกามภพเป็นอรหันต์ได้จากรูปภพเป็นอรหันต์ได้ จากอรูปภพก็เป็นอรหันต์ได้เป็นได้จากทุกภพ
ที่ข่าวเดียว
ที่คราวเดียวเอกพีชีก็คราวเดียวแต่มนุษย์
แล้ว ครับ
อย่างนี้
ประเด็นคือที่เรางงกันก็คือตกลงอนาคามีต้องแบบไหนถึงเรียกว่าอนาคามีหรือเปล่าฮะ
ก็คือผู้ไม่ต้องกลับมา
แงะ
ทีนี้ไม่ต้องกลับมาผู้เจ้าก็จะบอกอีกว่า อนาคามีเป็น โอปปาติกะ นะ พวกนี้ก็ผุดขึ้นเป็นตัว นะ ทีนี้ผุดขึ้นเป็นตัวเนี่ย <coughs> ถ้า นี่ก็ถกกันอยู่ในคอร์สนะ เพราะเขาบอกว่า สกทาคามีอาจจะขึ้นมาที่ชั้น พรหมกายิกาหรืออาภัสสรสุภกิณหะได้ แต่อย่าลืมว่า สกทาคามีเป็นอริยบุคคล อย่างน้อยต้องเห็นเกิดดับเห็นความไม่เที่ยง
ครับ
ซึ่งถ้าเห็นเกิดดับเห็นความไม่เที่ยงปุ๊บเนี่ย มันจะโดดมาสุทธาวาสเลยเพราะมันจะไปเข้าเกณฑ์คุณสมบัติตรงนี้ คือได้ฌาน 1 2 3 4นะได้สมาธิแล้วเห็นการเกิดดับเห็นความไม่เที่ยงมันจะมาอยู่ตรงนี้ แล้วมันจะมาอยู่พรหมกายิกาลอยๆไม่ได้ ใช่ไหมมันมีสเปคตรงนี้ล็อกไว้อยู่ ถ้าเขาข้ามสเปคนี้ขึ้นมาปุ๊บมันจะมาอยู่สเปคนี้ทันทีเลย อย่างนี้ไง นั้นสกทาคามีมันจะจอดอยู่แค่นี้ไง กามภพ พอแตะปฐมฌานพัว มันขึ้นพรหมกายิกาทันที แล้วถ้าเห็นเกิดดับพัวไปสุทธาวาสทันที ถ้าแค่ได้สดับยังไม่เห็นเกิดดับปรินิพพานตรงพรหมโลกนี่แหละ มีล็อกไว้หมดแล้ว
ครับเราสามารถสรุปได้ไหมครับว่า คนที่อยู่ใน อะไรนะ อคณิฏฐภพ
อกนิฏฐา
อคณิฏฐาเป็นสกะเป็นอนาคามีหมดเลย
แน่นอน อนาคามีเนี่ยจะตรงข้ามกับอาคามี คือกว้าง แต่เป็นอนาคามีประเภทสังโยชน์ห้าสิ้นหรือไม่สิ้น เราสามารถฟันธงได้ว่าอกนิฏฐาเนี่ยสังโยชน์ห้าสิ้นเพราะผู้เจ้าบอกเลยว่าเพราะความสิ้นไปแห่ง สังโยชน์มีในเบื้องต่ำห้าประการ เธอเป็นอุทธังโสโตอกนิฏฐคามีอนาคามีบวกอกนิฏฐาเป็นอกนิฏฐคามีใช่ไหม แต่สามอันเนี่ยอวิหาอาตปาสุทัสสาสุทัสสีสี่อันเนี่ย ยืนยันไหมว่าสังโยชน์ห้าสิ้นไม่ได้บอก ยืนยันแค่ว่าได้ฌาน 1 2 3 4แล้วเห็นการเกิดการดับ โยมได้ฌานหนึ่งหลายคนอาจจะได้ฌานหนึ่งแล้วเห็นเกิดดับ สังโยชน์ห้าสิ้นเลยไหม อย่าง เห็นกี่รอบก็ไม่รู้กว่าจะสิ้นใช่ไหม
อ๋อครับ งั้นแปลว่าเราก็เลยสรุปว่า คนที่จะเป็นอนาคามีไม่ได้แปลว่าจะต้องละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้
นะฮะ
นี่คือข้อสรุปที่เรา
แค่ไม่ต้องกลับมาแล้ว และไม่ต้องกลับมาแล้วในแบบไหน ในแบบ กามภพรูปภพอรูปภพจะเป็นแบบไหนอ่ะ ใช่ไหมก็จะมีชื่อเรียกชี้เฉพาะต่างกันไป
ครับ
ใช่ไหม ดังนั้นอย่าง โยมให้ทานวางจิตละความตระหนี่อันเป็นมลทิน โยมจะได้อนาคามีแต่ยังไม่ได้เลยนะ ไป สะดุดพรหมกายิกาอีกหนึ่งรอบ ซึ่งยังเป็นปุถุชนอยู่นะ หมดจากพรหมกายิกาหนึ่งกัปถึงจะเป็นอนาคามี ไม่ต้องกลับมา แล้วถามว่าตรงนั้นยืนยันไหมว่าสังโยชน์อะไรสิ้นไม่ได้ยืนยัน คุณสมบัติคุณน้อยไงคุณแค่ให้ทานแต่วางจิตถูกต้องละความตระหนี่ ศีลไม่พูดถึงสมาธิไม่พูดถึงปัญญาไม่พูดถึง ก็เหมือนเทวดาชั้นกามภพเนี่ย พวกเนี้ยให้ทานเป็นอติเรก ศีลมีบ้างนิดหน่อยนี่มาอยู่พวกนี้ภาวนาไม่เอา นะสมาธิไม่เอาถ้าสมาธิได้พวกขึ้นมาพรหมกายิกาทันทีถูกต้องไหม เนี่ย ก็มีอยู่แล้วไง นะ
ขอบคุณครับ มีมันเป็น
ผังภพภูมินี้ได้ประโยชน์นะ <laughs> ยังไปเก็บดีๆเนี่ยมันจะทำให้ชั้นเนี่ยมันชัดเจนไงแล้วมันจะปีนข้ามกันไม่ได้เราจะเห็นชัด นะ